ดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาทอดไข่ใส่ใบกระเทียมพี่น้อง คนถามยายติ๋วมาหลายว่ายายติ๋วจะเอาใบกระเทียมมาเฮ็ดจั่งใดกิน มื้อวานนี้อันพี่นาลาวก็เขียนมาว่าเอาเฮ็ดจั่งใดกิน มื้อนี้ยายติ๋วก็สิเอามาทอดใส่ไข่ให้เบิ่งพี่น้อง ทอดใส่ไข่นี่ก็แซ่บ เฮาสิกินกับข้าวหรือว่าสิกินกับขนมปังนี่ก็แซ่บพี่น้อง วัตถุดิบยายติ๋วก็บ่มีหยัง แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีน้ำมัน มีซอสแม็กกี้พี่น้อง แล้วบ่ใส่ชูรส ผู้ใดอยากนะเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ยาก กระทะลาวก็ค้างแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ลาวเอากระทะใส่น้ำมันค้างไฟไว้แล้ว จักหน่อยลาวก็สิตีไข่ ตีไข่แล้วลาวก็สิหั่นผักใส่พี่น้อง ผู้ใดอยากเอามากินดิบ อยากเอามาลวก อยากเอามาอ่อมใส่ไก่ ก็ตอนนี้มันน้อยๆอยู่พี่น้อง แซ่บแซ่บเด้ อันบัดมันแก่แล้วเฮาก็บ่เอามาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บัดมันแก่แต่ว่าใบมันก็อ่อนคือเก่า แก่แต่อันลำต้นมันพี่น้อง ยายติ๋วก็สิหั่นๆ แล้วยายติ๋วก็สิตีไข่ ตีไข่แล้วก็ทอดพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง คันผู้ใดยังบ่ทันได้ลองก็เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูนี้แซ่บ บ่แม่นว่าไข่เจียวสิ อันเฮ็ดไข่เจียวใส่แต่อันแนวอื่น หรือว่าใส่ผักชะอมผักขาบ้านเฮา ใส่ใบกระเทียมแฮ่งแซ่บพี่น้อง หั่นฝอยๆ แล้วก็ตีใส่ไข่แล้วก็ลงทอด เอามาใส่ขนมปังกินเป็นอาหารเช้าก็แซ่บ ใบกระเทียมนี่มันได้กินปีละเทื่อพี่น้อง นี่ล่ะช่วงนี้ล่ะมันเริ่มออก คนก็เริ่มเก็บมากินเนาะ ยายติ๋วก็ไปเก็บมา มากิน แล้วก็เอาคั้นส้มหน่อยหนึ่ง คั้นส้มใส่กะหล่ำ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิผัดผัก ผัดใบกระเทียมกิน แต่ว่ายายติ๋วน่ะก็คือลาวบ่กินนั่นน้ำมันหอย ลาวก็บ่ได้ใส่ ลาวก็เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแบบตามใจเจ้าของกินพี่น้อง ผู้ใดอยากใส่จั่งใดใส่จั่งซั้นพี่น้อง แซ่บคือเก่า เอามาเบิ่งนำกัน พี่น้อง ใส่เทิงต้นเทิงหยังมันนี่ล่ะ ใส่หมด แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักใบใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดมักน้อยก็เฮ็ดน้อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่ ใส่ตามใจเจ้าของ เพราะว่าใบกระเทียมนี่มันก็มีวิตามินเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิก็ได้หั่นแล้วแล้ว แล้วก็สิตอกไข่ใส่ สี่ฟองพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยากพี่น้อง บัดนี้เราก็สิใส่แม็กกี้ เราบ่ใส่ชูรสเด้อพี่น้อง เฮากาเอาเด้อพี่น้อง เฮาสิใส่ซีอิ๊ว ใส่ซอส ใส่อันใดก็ซ่าง ใส่เกลือ ใส่พริกไทย หรือว่าใส่จั่งใดก็ซ่าง เฮากาเอา อันนี้คือเฮาก็บ่แม่นร้านค้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือไข่ ยายติ๋วสิเฮ็ดไข่เจียว หลังจากเราตีไข่แล้ว เราก็จะเอาผักลงใส่พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดทั่วไป คือจั่งเฮาเฮ็ดอันผักอันชะอม ผักขาแหมพี่น้อง ทอดใส่ผักขา คือเฮาสิใส่ บางคนน่ะ สมัยก่อนยายติ๋วก็ทอดใส่บักถั่วเด้พี่น้อง ทอดไข่ใส่บักถั่วก็แซ่บ ยายติ๋วมัก อันนี้ก็คือเราบ่กินชูรส เราก็ใส่แม็กกี้ แม็กกี้ก็สุดยอดของผงชูรสแล้วพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเอาลงทอด มาเบิ่งนำกัน นี่ล่ะ คนถามยายติ๋วว่ายายติ๋วเจ้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าเอามาเฮ็ดอันใดกิน หลังจากยายติ๋วได้ตีไข่ใส่ใบอันกระเทียมแล้ว อยู่นี่เขาเอิ้นแบเหลาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ยายติ๋วก็สิทอด น้ำมันยายติ๋วก็ฮ้อนแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ทอดไข่ยายติ๋ว อันนี้ก็ทอดไข่ใส่ผักกระเทียมเด้อพี่น้อง ใส่ใบกระเทียม ผู้ใดอยากนะ เข้ามากินนำยายติ๋วพี่น้อง นี่ล่ะ ที่ลาวว่าเอาอันผัดทอดไข่ใส่ใบกระเทียมพี่น้อง นี่ล่ะ ออกมาหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งซี้ ผู้ใดยังบ่ทันลองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้องเมนูนี่ ผู้ใดยังบ่เฮ็ดก็เฮ็ดซะพี่น้อง กินกับน้ำพริกกะปิ โอ้ย พี่น้องแซ่บหลาย นี่ล่ะหน้าตาเพิ่น อันนี้ก็คือเมนูไข่เจียวใบกระเทียมพี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดติดตามยายติ๋วเด้อพี่น้อง แค่นี้ล่ะ สวัสดีค่ะ